ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Honda ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์ sport touring รุ่นใหม่ นั่นก็คือ เอ็น ที หนึ่งพันหนึ่งร้อย ปี สองพันยี่สิบสอง ครับ นี่คือภาพ ซี จี หรือว่าภาพ render จากสื่อมวลชนของญี่ปุ่น ที่ได้มีการคาดหมายว่า Honda กำลังเตรียมแผนจะเปิดตัวเจ้า เอ็น ที หนึ่งพันหนึ่งร้อย รุ่นใหม่ และล่าสุด สื่อมวลชนของยุโรปก็ได้มีการเกาะติดเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด โดยได้มีการยืนยันว่า มีเอกสารอนุมัติเรื่องของเครื่องหมายการค้าชื่อรุ่นออกมาเรียบร้อยแล้ว นั่นก็คือ เอ็น ที หนึ่งพันหนึ่งร้อย เอ และ เอ็น ที หนึ่งพันหนึ่งร้อย ดี มีการระบุถึงเครื่องยนต์แบบ สอง สูบเรียง Unicam Single Overhead Camshaft แปด วาล์ว สี่ วาล์วต่อสูบ ปริมาตรอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบสี่ ซีซี ให้พลังแรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยสอง แรงม้า แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยห้า นิวตันเมตร ซึ่งเป็นสเปคเครื่องยนต์ของ CRF หนึ่งพันหนึ่งร้อย แอล Africa Twin นอกจากนี้แล้วยังมีการระบุว่า เอ็น ที หนึ่งพันหนึ่งร้อย เอ เป็นแบบเกียร์ธรรมดา เอ็น ที หนึ่งพันหนึ่งร้อย ดี ใช้เกียร์แบบ ดี ซี ที ซึ่งก็ชัดเจนมากนะครับว่าเป็นเครื่องยนต์ชุดเดียวกัน มีการระบุถึงกำลังเครื่องยนต์น้ำหนักมิติตัวรถครบถ้วน นั่นก็หมายความว่าการเปิดตัวของเจ้า เอ็น ที หนึ่งพันหนึ่งร้อย ทั้งสองโมเดล น่าจะเปิดตัวกันที่งาน Eicma Show สองพันยี่สิบเอ็ด วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จะมาถึง ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา Honda ประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่งกับ CRF หนึ่งพันหนึ่งร้อย แอล Africa Twin เครื่องยนต์ สอง สูบเรียง จากปริมาตร หนึ่งพัน ซีซี ขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ซีซี ในเวอร์ชันที่สอง และก็มีการปรับเพิ่มรุ่นออกมาอีกหนึ่งรุ่น นั่นก็คือ Rebel หนึ่งพันหนึ่งร้อย ในสไตล์ของ Cruiser และการมาครั้งนี้ของเจ้า เอ็น ที หนึ่งพันหนึ่งร้อย จะเป็นโมเดลที่สามในตระกูลของเครื่องยนต์ สอง สูบเรียง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ซีซี มันคือ sport touring สไตล์ adventure ที่มีความแตกต่างจาก CRF หนึ่งพันหนึ่งร้อย แอล Africa Twin ที่เป็นแบบสไตล์ Enduro Adventure คู่แข่งรายสำคัญของมันในขณะนี้ก็คือ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอส พัน เอ็กซ์ อาร์ Sport Adventure Touring อีกรุ่นหนึ่งของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ที่มีขายในเมืองไทยแต่ว่าขายไม่ค่อยดี ในยุโรปนะครับมียอดขายที่ดีพอสมควร ส่วน Yamaha ก็จะมีรุ่น Tracer เก้าร้อย เป็นคู่แข่ง ถ้าในกลุ่มของ CRF หนึ่งพันหนึ่งร้อย แอล Africa Twin นั้นคู่แข่งของมันก็คือ อาร์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จี เอส หรือ Multistrada ของ Ducati เพราะฉะนั้น เอ็น ที หนึ่งพันหนึ่งร้อย Sport Touring สไตล์ Adventure จะเข้ามาช่วยเติมเต็มในกลุ่มของ Adventure Touring ที่เน้นการขับขี่ท่องเที่ยวแบบทางดำมากกว่าทางดิน โดยใช้พื้นฐานเครื่องยนต์ของ CRF หนึ่งพันหนึ่งร้อย แอล มาเป็นตัวบุกเบิก ซึ่งก่อนหน้านี้ Honda เองก็มีรุ่น วี เอฟ อาร์ หนึ่งพันสองร้อย เอฟ แต่ว่าเลิกผลิตไปเรียบร้อยแล้ว ตลอดช่วงเวลา สิบสอง ปีที่ผ่านมาของการเปิดตัวเครื่องยนต์แบบ ดี ซี ที หรือ Dual Clutch Transmission นั้น Honda ประสบความสำเร็จด้วยยอดขายสูงสุดกว่า สองแสน คันในยุโรป ซึ่งหมายถึงตัวเลขการขายเครื่องยนต์ ดี ซี ที ทุกรุ่นรวมกันนะครับ และการมาคราวนี้ของ เอ็น ที หนึ่งพันหนึ่งร้อย จะเป็นอย่างไร Honda จะประสบความสำเร็จหรือไม่ เราจะมาติดตามความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ